สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 84 บวก 5 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 77 ลบ 4 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 66 ลบ 3 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 54 บวก 4 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 49 บวก 7 ลบ 2 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 31 บวก 8 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 22 บวก 6 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 13 บวก 5 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 25 ลบ 4 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 36 ลบ 2 บวก 7 เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่ 1 ตอบ 96 ข้อที่ 2 ตอบ 80 ข้อที่ 3 ตอบ 70 ข้อที่ 4 ตอบ 65 ข้อที่ 5 ตอบ 54 ข้อที่ 6 ตอบ 46 ข้อที่ 7 ตอบ 35 ข้อที่ 8 ตอบ 25 ข้อที่ 9 ตอบ 28 ข้อที่ 10 ตอบ 41
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด 10 ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ